ต้องคือตอนไปกลับไปที่ออสเตรีย ไม่ใช่ออสเตรเลียนะ ใช้หัดใช้สมองบ้างพวกเองเจอต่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 อโอ้ Traverser กันโอ้ไม่ กลับไปที่เดิมดิ Traverser มันไม่กลับไปที่เดิมเลยช่วยด้วย ว้าวช่วยด้วย ไม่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 จะกลับย้ายไปถึงไหนหาง อีกแล้ว หางหายไปเลยเดี๋ยวว้าว ปาปีก ฮ่าหาง ว้าวปีกหายไปเลยโอ้จะวิ่งเข้าป่าแล้วว้า โอเคว่าไงบ้างครับ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เราไม่ได้ทำกันนานเลยนะเป็นของขวัญปีใหม่ 2568 ก็ผมขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ไปนานๆ แล้วก็ อมตะ ทุกคนบนโลกใบนี้จงอมตะ ไอคนที่ด่าผมผมขอให้อายุสั้นเท่ากับ อะไรนะ จักรอะไรวะที่มันเป็นสัตว์ที่มันอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงอะ นั่นแหละ ผมขอให้คนที่ แบบไม่ได้เกลียดผมหรือเฉยๆหรือแบบว่าติดตามผมหรืออะไรแบบนี้ทุกคนบนโลกที่ไม่ใช่คนที่ ก็อย่างนั้นอะ อย่างผมบอกไปก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลยบาย